องสวัสดียามเช้า จะมา
เจ้าเก็บเห็ดเผาะแม่ใส่
ผัด
ไปลงคลิปเก็บเห็ดเผาะตัวนี้
หมู รวนหมูสับ อันนี้คือหมักเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คั่วกระเทียมกันให้หอม ใส่กบลงไป ผัดผัดผัดให้หอม ปรุงรสแล้วนะคะ ปรุงรสแล้ว ปรุงรสง่ายๆ กินกับข้าวต้ม นี่ผัดประมาณนี้ก็ใส่น้ำลงไป น้ำสักหน่อย หมูจะได้ไม่แข็งนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า